สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปาจะพาเพื่อนๆค่ะ ไปดูรถนะคะ รุ่น Cab โฟร์ เอส นี่เลยค่ะ รุ่นนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะแต่งไม่เยอะเลยนะคะ แต่งแค่นี้ก็หล่อแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจรถ Isuzu ป้ายแดงนะคะทักหาปาได้เลยค่ะ ฝากหน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของปาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูสเปครถของเคสลูกค้าเคสนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปาก็จะพาเพื่อนๆค่ะ มาชมรถรุ่น Cab โฟร์ เอส นะคะ นี่ค่ะจะเป็นตัวโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ รถคันนี้นะคะก็เตรียมพร้อมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวไปดูสเต็ปการแต่งรถของรถคันนี้ เดี๋ยวไปดูสเต็ปการแต่งของลูกค้าเคสนี้กันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบๆก่อนค่ะสำหรับกระจังหน้าด้านหน้าสำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นกระจังหน้าใหม่นะคะโฉมใหม่เลยค่ะ กระจังหน้าข้างบนนะคะ จะเป็นสีทูโทนค่ะ กระจังหน้าข้างบนจะเป็นสีดำ ด้านล่างนะคะ จะเป็นสีออกเทาๆนะคะ นี่เลยส่วนไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ จะอยู่ด้านล่างนะคะลูกค้าเคสนี้นะคะ เลือกสเปคแม็กค่ะ จะเป็นแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะคะ ขนาดยางค่ะ สองห้าห้าทับห้าสิบ นะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ เลือกสเปคของแต่งนะคะ จะเป็นครอบดุมสีม่วงค่ะ น็อตสีน้ำเงิน แล้วจะเป็นครอบเบรกสีแดงค่ะ สามารถเลือกสีได้เลยนะคะสเต็ปการโหลดนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าเลือกกดหน้าหนึ่งนะคะ หลังสามค่ะ เดี๋ยวเห็นด้านข้างดูด้านข้างนี้เลยนะคะ ฟิล์มค่ะ เลือกเป็นฟิล์มเขียวนะคะ ฟิล์มเขียวของไทคูค่ะ นี่เลยจะเป็นฟิล์มเขียวใสนะคะ มองจากภายในนะคะ สว่างมากค่ะ นี่เลย สำหรับภายในของรุ่นนี้นะคะ เดิมๆแล้วนะคะ ภายในรุ่นนี้จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุค่ะ เกียร์หกสปีดค่ะ เกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะ เครื่องเล่นวิทยุนะคะ มีปรับช่องแอร์ค่ะ พวงมาลัยนะคะ มาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะกว้างเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีตัวล็อกเด็กด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ปุ่มล็อกเด็กนะคะสำหรับเด็กนะคะ นั่งด้านหลังนะคะ ไม่อยากให้เปิดจากภายในออกนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยค่ะ ล็อกได้นะคะ ถ้าเวลาจะล็อกก็กดปุ่มลงมาค่ะ นี่เลยอย่างนี้ ภายในนะคะจะกว้างมากเลยค่ะ ท้ายของรุ่นนี้นะคะ นี่เลย รุ่นนี้ก็จะไม่มีกันชนท้ายนะคะ มันจะมาจะมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ